โอเคครับ อยู่กับ Pokemon Shining Pearl กับผม PeExTic นะครับ แล้วก็ อ่า เราก็จะไป ต้องทำอะไรที่เมืองนี้วะ อ่า ก่อนอื่นขอเดินเข้าไปโซนบ้านคนอื่นก่อน <laughs> เออ แต่เสียดายอยากได้ ที เอ็ม เยอะกว่านี้ ได้ใส่ท่าได้หลายๆท่านะครับ อ่า ภารกิจเราคือสำรวจเมืองเวลสโตนเมืองนี้นะครับ เออ แล้วผมก็ยังไม่ได้ดูเลยว่าดัสโตนหาได้จากไหนนะครับ เดี๋ยวขอคุยก่อน คุณลุงอะไรพูดถึงทีมกราคอบนะครับ อ่า ไม่มีอะไรใครให้เราเลยอะ ของฟรีนี่มันหายากจริงๆ อ่า คุณพี่คนนี้ล่ะ เราคุยไปแล้วนี่หว่า <laughs> ลืม อ่า สำรวจ เอ้ย ทำไมเขามายืนคู่กัน อ๋อ เขากำลังฝึก contest เหรอ เฮ้ย ใช่ท่า Metronome มาเหรอ เอาไม่ใช่ มันคือ item อ่า เอ้ย นี่มันหินอุกกาบาตเหรอ แล้วติดอะไรอ่ะ ติดอะไรอ่ะ เอ้า เอ้า ทีมกาแล็กติก มาทำอะไรตรงนี้ นี่คือร้านอะไรอ่ะ ร้านตุ๊กตา แฟชั่นแน่นอนตรงนี้ แต่ตังค์เราไม่มี เดินกลับโดยไม่ต้องคิดครับ <laughs> ตังค์เราหมดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ meteorite นะครับ คือ อ่า อุกกาบาตเหรอ พูดถึงอุกกาบาต ในนี้ ร้านยังไม่เปิดแน่เลย <laughs> ยังไม่แกะกล่องเลยเนี่ย โอเค เราต้องสำรวจไปถึงไหนอะ ทางนี้ไปไหนวะ เอ้ย นี่มัน ที่ไหนอะ เอ้ย มีโปเกบอล พี พี อัพ นะครับ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มจำนวนท่า ให้ใช้ได้หลายครั้งขึ้น ข้างนี้มีไหม ไม่มี เราจะเข้าไปไหม เข้าไปก็ได้ เหมือนนี่เป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับอวกาศเลยอะ ตัว จี ชัดเจนเลยทีมกาลาครอบ แล้วเขาจะสู้ไหม ไม่สู้ เหมือนเป็นศูนย์วิจัยของ ทีมกาแล็กติกอะ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ ออกมาก่อนแล้วกัน แต่ผมเห็นยิมลีดเดอร์แล้วผม อยากรู้ว่าเข้าไปได้หรือเปล่า อ่า ยิม ยิมอยู่ทางนี้ ใช่ไหม ยิม นี่ ฮิคาริรออยู่ นี่ไง อ่า มาทำยิม battle เหรอ อ่า อ่า เยี่ยมเลย ฉันจะไปช้อปปิ้ง อ่า ที่ห้างสรรพสินค้าน่ะ อ่า ส่วนเธอก็ทำงานเกี่ยวกับโปเกเด็กซ์นะ แล้วก็จะมายิม battle ใช่ไหม ฉันไปละ โอเค มันเข้ายิม battle ได้เลยเหรอ อ๋อ อ๋อ นี่มันโดโจชัดๆ ต้องทำไงวะ หาชุบ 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 ผมไปสู้กับยิมเลยได้ไหม gym leader อะ เออเดี๋ยวนะ ขอ set เอาบี set skill นิดนึงนะครับ เออ ผมไม่ได้ดู status เลย ตอนนี้มูคู มูคูเบิร์ด status ปกตินะครับ มูมา เล่น Attack แต่ Attack มันเพิ่มขึ้นมามันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ สายเวทยังแรงกว่าอยู่ดีอะ อ่า ฮายาชิกาเมะก็ เวทกับ Attack พอๆกันนะครับ แต่ Attack เยอะกว่านิดนึงถึงแม้จะโดนลดค่าไป ส่วน ฟอสเซลก็คือ Attack กับเวทก็พอๆกันนะครับ เล่นได้ทั้งสองสาย speed ไวมาก โอ้ไวกว่ามุกเบิร์ดอีก แถมมี Swift Swim ด้วยนะครับ อยู่ในฝนแล้วไวขึ้นสองเท่าอีก โอเค แต่เมื่อกี้ผมจะทำอะไรวะ ผมจะ อาจจะเปลี่ยน ตำแหน่ง skill เออ จะเอา skill เปลี่ยนตำแหน่งประมาณนี้ อ่า แล้วก็ อ่า confusion อ่า เอาให้อยู่ในตำแหน่งที่ถนัดแล้วกัน อ่า ท่านี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย buff ไม่เป็นไร อ่า โอเค เราเข้าไปหา gym leader ได้ไหม ไม่ได้จะ สู้เฉย น่าจะต้อง battle กับลูกยิมก่อนน่ะ ถึงจะเข้าไปหา gym leader ได้ ไปเลย โกลิกี้ โกลิกี้เหรอ นี่ แค่ตัวเดียวก็พอแล้ว Intimidate โปเกมอนต่อสู้นี่คือแพ้ทางมูคูเบิร์ดมากๆอ่ะ ทั้งโดน Intimidate โดน ท่านกโจมตี Aerial Ace อืม อุ้ยไม่ตาย โอ้ หนานี่นะ แต่นายเลือกที่จะ ใช้ท่า debuff ใส่เราเลย นายแพ้แล้ว เพราะเราจะ Quick Attack ตีอย่างรวดเร็วโจมตีความเร็วแสง เรียบร้อย ไปแล้วโกลิกี้ อืม เอ็ม พี เยอะมากเอ้ย ผมเก็บเวลหน่อยดีกว่าวะ อ่า ไม่ไม่เปลี่ยนครับ ใช้มุคูเบิร์ตตัวเดียวเลยครับ อ้าวโกลิกี้ตัวเดิม อ่ะ Aerial Ace เหมือนเดิม ตายไหม รอบนี้จะตายไหมเอ้ย ไม่ตายอ่ะ แรงไม่พอเนี่ย เอ้าลด debuff เราอีกอะ debuff เราอีกแล้ว งั้นก็ Aerial Ace เหมือนเดิม ใช้ได้ยี่สิบครั้ง ดูซิจะใช้หมดไหม เรียบร้อย ล่วงไปแล้ว อ่า ตัวเดิมอีกแล้วเหรอ โกลิกี้ ก็ แอล เอ เหมือนเดิมสิครับ อืม ไม่ติดคีย์บ้าง จะได้ทีเดียวตาย เอาแล้วก็ debuff กันทุกตัว ออกมา debuff debuff นี่มึงเดจาวูเหรอเนี่ย แอล เอส อืม ตัวเดียวเก็บหมดมุกเบิร์ดเก็บหมดยิมอะ เวล up แล้ว อุ้ย อีกแค่สามเวลนะครับมุกเบิร์ดจะเปลี่ยนร่างแล้ว ฮายาชิกเมะก็อีก น่าจะอีกห้าหกเวล นิดเดียวเอง อ่า แต่ว่า อ๋อ มันต้องดันอย่างนี้เหรอ อ๋อ มันต้องดัน แต่ว่ามันดัน ดันยังไงอะดันไม่ได้อะ <laughs> ดันไม่ได้อะ อ่า ตรงนี้ดันได้ไหม ดันไม่ได้เนี่ยครับ ดันไม่ได้ ดันไม่ได้ อ่า ต้องแก้ปริศนาก่อน ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปตรงนู้นให้ได้ก่อนนะครับทางขวา เข้าไปทั้งทางขวาทั้งทางซ้าย อ่า ทางนี้เปิดได้แล้ว แล้วเราก็ลงไปทางนี้ ไม่เป็นไรสู้ได้ครับ สู้ก็ได้ครับ ได้เลเวลได้ตังค์เยอะดี มีสองตัว มาเลย ส่งไคลิกี้อีกแล้ว ไปเลยมุกเบิร์ด มุกเบิร์ด ใช้ Aerial Ace Aerial Ace ไปเลย อืม ไม่ตายอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยท่าหินท่าหิน อุ้ย เจ็บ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  อุ้ยลด speed เราด้วย อุ้ย โดนท่าหิน <laughs> เจ็บแล้วเนี่ย กูเบิร์ดเป็นท่าอ่าประเภทบิน แพ้หิน เอาทีนี้มันเพิ่งจะมาติดขี้ อืม แต่มันได้ เอ็กซ์ พี สะใจมากอะ ตัวอะไรอะ อ๋อ ลืมชื่อ <laughs> ลืมชื่อมันไปแล้ว อ่ะ น่าจะทีเดียวตายตัวเนี้ย ไม่น่าจะหนา เรียบร้อย อืม ขอผ่านไปกันนะครับ เอาตังค์มาด้วยครับ อ่า แล้วเราก็ ต้องไปดันฝั่งนู้นใช่ไหม ดันฝั่งไหนวะ เอาต้องเข้าทางนี้นี่วะ งั้นเราต้องดันนี่ก่อนเหรอ อ่า ใช่ แล้วก็ดันทางนี้ อืม แล้วก็ดันนี่กลับ แล้วก็รอให้เขาหันไป แล้วก็ อ้าว จะรอให้เขาหันทำไมในเมื่อสุดท้ายก็ต้องสู้ มา สู้ให้หมดยิมไปเลยไป สงสัยคลิปนี้คงจะได้แค่ยิมอย่างเดียว ไคลิกี้แก ใช้กันอยู่แต่ไคลิกี้หรือไงเนี่ย Intimidate แล้วก็ Aerial Ace เหมือนเดิมครับ อืม ไม่ตายอีกแล้ว โดน อุ้ย ถ้าจับทุ่ม Super Effective ล่วงไปแล้วครับ คาริกี้ มูมาก็จะ level up แล้วครับ ส่งคาริกี้มาอีกตัว อ่า เราก็ Aerial Ace ต่อไป อืม ไม่ตาย โธ่ เอาโดนท่าจับทุ่มอีกแล้ว อู้ย no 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 Aerial Ace โอ้ต้องเพิ่มเลือดให้กับมุคเบิร์ดก่อน มีอีกตัวปะเนี่ย อ่า มูมาเวลยี่แปด ได้ท่า เอ้ย ลำแสงพลังจิต เอามา ลำแสงพลังจิตแทนนี่เลย Confusion อ่า เรียบร้อย ได้ลำแสงพลังจิตท่าแรงขึ้น อ่ะ เขาส่งวันลิกี้ ถ้างั้น นี่เลยมาของใหม่ มูมาก็มีท่าพลังจิตนะครับ สู้กับประเภทต่อสู้ได้ แต่ตัวเองเป็นประเภทผี <laughs> ไม่มีท่าผีเลย อ่ะ วาลิกี้มา ดูนี่ซะหน่อย ลำแสงพลังจิต ยิงไป ตายไหม เรียบร้อย เอ้ย ยิมนี้เราสู้ง่ายนะ แต่กว่าจะเข้าไปสู้กับ gym leader ได้เนี่ย มันช่างยาวไกลซะเหลือเกิน อ่า มาถึงตรงนี้ละ ต้องทำไงวะ ต้องดันอันนี้ อ่า เปิดช่องแล้ว แล้วเราก็ อ่า ต้อง ต้องเปิดช่องอันนี้ อ่า แล้วเราก็เข้าไปช่องนี้ แล้วก็เจออีกแล้ว เดี๋ยวต้องใช้ท่า เอ้ย เขามีตัวเดียวอะ แต่เราเอา save ไว้ก่อน อ๋อ ตัวนี้ ตีทีเดียวได้นะครับ ทีเดียวร่วง ไป มูคูเบิร์ต ถึงเราจะลืมเติมเลือดให้นาย แต่เรารู้ว่านายทำได้ <laughs> เลือดเหลือหก ไป แอเดลเอส ท่าเดิม จบอย่างรวดเร็ว ได้พีน้อยหนึ่ง